วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนอตติงแฮมฟอเรสต์ vs เชฟฟิลด์ ยูไนเต็ด ประจำวันศุกร์ที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 สนาม เดอะซิตี้กราวด์เวลา 1:45 น.ราคาบอล ฟอเรสต์ต่อครึ่งลูก สภาพทีม ฟอเรสต์ เจ้าป่าฝั่งงานนี้ฟอเรสต์กับทีมแล้วยังมีขาดไปผู้รักษาประตูเวนเฮนเนซี่และกองหลังโอมาริชาร์ด เฟลิเป้ ออกุสโตที่ยังเจ็บค้างหมดนี่ในส่วนที่ลงเล่นก็ยังดูยึดเกมแรกลงเล่นต่อเนื่องไปไตโวอาวนิยี่หองหน้าของทีมยืนค้ำในลีกยิงแล้ว1ประตูผสมโรงตัวรุกทำเกม3รายเบรนแนนจอห์นสัน มอร์แกนกิฟไว้และแอนโทนีอีแลงกาฟอเรสต์ 4-2-3-1 แมทธิวเทอร์เนอร์ แซคออริเย่ โจเซฟวอรัน มูซานิอาคาเต้ โอลาไอนา โอเรลมองกาลา ดานิโล ดอสซานโตส เบรนแนน จอห์นสัน มอร์แกน กิฟไว้ แอนโทนี อีแลงกา ไตโว อาโวนิยี สภาพทีมเชฟ ยูไนเต็ด ฝั่งของดับคู่ทีมเยือนนั้นมีขาดด้วยก็ยังหลายรายตัวเจ็บมีกองหลังเจเดนโบเกิล ริสนอริงตัน เดวี่กองกลางจอห์นเฟล็ก อิสเมลาคูลิบาลีและกองหน้าไรอันบรูสเตอร์ แดเนียลเจ็บบิสัน โอลิเวอร์แม็กเบอร์นีซึ่งที่ลงสนามเองก็ยังดูจูนกันไหวมีแดนหน้าเบนนี่ตราโอเร่ วิลเลียมโอซูล่ากับเบนจามินออสบอลล่าสกอร์กัน3ประสาน เชฟยูไนเต็ด 3-4-3 เวสโฟเดิงแฮม อาเนลอเมดฮอสซิต จอห์นอีแกน แจ็คโรบินสัน จอร์จบันด็อก คริสบาแชม โอลิเวอร์นอร์วูด แม็กโล เบนนี่ตราโอเร่ วิลเลียมโอซูล่า เบนจามิน ออสบอน บทสรุปการวิเคราะห์ ไพ่มาเลยบอลลีกเกมแรกฟอเรสต์เจ้าบ้าน ซึ่งก็ดันไปดวลกันทีมใหญ่ซะได้แต่สภาพรวมๆก็ยังไม่ดีจริงๆ 5 เกมหลังมาทุกรายการพ่ายไป 4 ยังคงต้องปรับอีกมากจะดวลอีกฝั่งเชฟยูเกรดบอลไม่ได้ห่างกันไกลนัดแรกอลลีกก็พ่ายมาด้วยเหมือนกันรวมไปถึงฟอร์มรวมๆ 5 เกมหลังทรงไม่แตกต่างกันเลยจริงๆเรทเปิดที่ครึ่งลูกงานนี้ก็วัดใจกันไปเจ้าบ้านต่อก็คาดว่า2ทีมก็บอลทันกันหากจะเลือกผู้ชนะก็ยังยากจริงๆวางรองดีกว่ากับเปอร์เซ็นต์ไม่น้อยที่จะแบ่งแต้มกันงานนี้ ทีเด็ดบอลเลือกรองกับดาบคู่ไป ผลบอลที่คาดเสมอ 1-1